สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่อง ไฟดูด นะครับ ผมเห็นเพื่อนๆเขาถามว่าทำไม เครื่องใช้ไฟฟ้าดูด เครื่องใช้ไฟฟ้าดูด เพราะว่า หนึ่ง เวลาเราใช้แบบนี้นะครับ ไม่มีสายดิน สายดินก็คือสายกาวที่ลงพื้นดิน นะครับ ถ้าไม่มีก็ใช้ช่าง ไปทำการก็ได้ ส่วนมาก ถ้าไม่มีสายดินก็ ใส่รองเท้า แล้วค่อยมาเปิดเครื่อง บางทีเราแตะเครื่องแบบนี้นะครับ จะดูด นะครับ อันนี้ก็ หรือปลั๊กบางที บ้านเรามีสายดินก็จริง แต่ว่าปลั๊ก ตัวนี้นะครับ ตัวปลั๊กตัวนี้ ไม่ได้ต่อสายดิน เนี่ยครับ ให้เราไปซื้อแล้วก็เสียบเข้าไปตรงนี้ นะครับ เพราะว่าปลั๊กจะมีสายดินนะครับ สายดินนะครับ อันนี้ก็การแก้ไขปัญหา หรือเราจะมาลอง test อีกแบบหนึ่งก็ได้นะครับ test คือ เห็นหลายคนบอกว่าใช้ ไขควงวัดไฟแล้วขึ้นผมเปิดเครื่องก่อน อันนี้เปิดเครื่อง ขึ้นไหมวัดดูขึ้นจริงครับ ถ้าไม่มีสายดินนะครับ เห็นไหมครับเห็นเพื่อนๆเห็นแสงไหมครับ จะมีแสงเห็นไหม ผมจะปล่อยมือ จะลองจับ นะฮะมีแสงอยู่ตรงนิ้วก้อยผมครับเห็นไหม พอผมปล่อยตัวบนปุ๊บแสงหายนะครับ เห็นไหมครับ จะมีไฟ ผมจะต่อสายดินนะครับ สายดิน อีกแบบนึงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมจะไขใส่น็อต ตัวเครื่อง นะครับเป็นตัวเครื่องแล้วก็ใช้ กาวหนีบแล้วก็มาวัดดูว่า มีไฟ หรือไม่นะครับหรือพอดีของผมมีเป็นแบบ เป็น สายปากคีบแบบนี้นะครับ จับ ตัวหัวน็อตตัวเครื่อง แต่ถ้าให้ดีอันนี้ผมแค่ลองเทสลองดูในเฉยๆนะครับ จับดูแบบนี้ เปิด เครื่อง จะไม่มีไฟนะครับทำยังไงก็ไม่มีครับนี่คือ นี่ครับ จะไม่มี แบบนี้ไม่ใส่รองเท้าก็ไม่ดูดนะครับแบบนี้ นี่คือต่อ สายดิน หรือต่ออีกแบบนึงก็ต่อในปลั๊กนะครับก็ ประมาณนี้ครับ บางคนบอก คอมพิวเตอร์ดูด ตู้เย็นดูด ไมโครเวฟดูดให้เราไปต่อสายดินนะครับ เพื่อความปลอดภัย นะของเรานะครับ นี่ก็คร่าวๆ ครับคือตัวนี้ลองแค่เครื่องปั่นแป้งนะครับ หรือพวกเครื่องเสียง power amp เหมือนกันนะครับ นี่ก็ เป็นเครื่องปั่นแป้ง นี่ครับ ก็ต่อสายดินก็จบนะครับ ก็จะไม่มีไฟ ถ้าถอด สายดินออก เห็นไหมครับ มีไฟ มีไฟแล้ว เป็นสีแดงๆนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นแสงอ่อน เห็นไหมครับ คือมีไฟ นะฮะจะมีไฟอยู่ อันนี้คือไม่มีดิน คือไม่มีสายดินนะครับ ต่อสายดินก็จบครับ ขอบคุณครับ